สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงตะวันเทคโนโลยี Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับช่องทางการรับชมการจัดการศึกษาทางไกลในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ ในปัจจุบันพบว่าเชื้อไวรัส โควิด -19 นะครับทำให้ส่งผลกระทบทั่วโลกนะครับ ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทยนะครับทำให้ระบบการศึกษา ของประเทศไทยไม่สามารถดำเนินการเปิดการเรียนการสอนได้ตามช่วงเวลาปกตินะครับ รัฐบาลโดยกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ได้ผลิตสื่อช่อง DLTV ขึ้นมานะครับ เพื่อให้น้องๆหนูๆไม่ได้พลาดการเรียน จนกว่าจะรอเปิดเทอมในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นะครับ ซึ่งการเรียนการสอนผ่านช่อง DLTV นะครับ สามารถรับชมได้ตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม 2563 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ สมาชิกสามารถดาวน์โหลดไฟล์ที่ชื่อว่า dltv.pdf นะครับ เมื่อดาวน์โหลดแล้วจะได้ไฟล์ลักษณะดังไอคอนนี้นะครับ ให้เราเปิดขึ้นมานะครับดับเบิลคลิกขึ้นมา ก็จะได้ไฟล์ที่สรุปช่องทางการรับชมการจัดการศึกษาทางไกลในสถานการณ์ covid-19 นี้นะครับ เรามาดูในไฟล์นี้นะครับ ช่วงเวลาในการเผยแพร่นะครับ ก็อยู่ในช่องนี้นะครับ ก็คือ ปฐมวัยนะครับ ก็คืออนุบาล 1 2 3 นะครับ อนุบาล 1 2 3 นะครับ ก็ถ้าเป็นการถ่ายทอดสดในช่วงเวลา 8 โมงครึ่งถึง 11 โมงครึ่งนะครับ ถ้าดูแบบย้อนหลังหรือรีรันนะครับ ในช่วงรอบที่ 1 ช่วงบ่ายโมง รอบที่ 2 ในช่วงบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ ประถม ก็ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มัธยมก็คือม.1 ถึงม.6 นะครับ ถ้าเป็นช่วงที่ถ่ายทอดสดนะครับ ในช่วง 8 โมงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับ ถ้ารีรันดูย้อนหลังได้นะครับ ก็คือในรอบที่ 1 ในช่วงบ่าย 2 โมงครึ่ง รอบที่ 2 ก็คือช่วง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็สามารถดูได้ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ระดับชั้นที่ออกอากาศนะครับ อย่างเช่นอนุบาล 1 ก็ถ้าเป็นกล่องรับสัญญาณ ดิจิตอลทีวีนะครับ หรือดิจิตอลทีวีก็สามารถรับชมได้ที่ช่อง 37 นะครับ ทีวีดาวเทียมเป็นจานทึบจานเล็กนะครับ KU band ในช่อง 195 นะครับ ช่องที่ดูก็คือช่อง DLTV 10 นะครับ อนุบาล 2 ก็ DLTV 11 อนุบาล 3 DLTV 12 นะครับ ชั้นป.1 นะครับ DLTV 1 จนถึงชั้นป.6 ก็ไล่เรียงลงไปถึง DLTV 6 นะครับม.1 ช่อง DLTV 7 ถึงม.3 นะครับ ก็คือ DLTV 9ม.4 ถึงม.6 ก็ DLTV 13 ถึง 15 นะครับ จะพบว่ามีทั้งหมด 15 ช่องนะครับของ DLTV ซึ่งช่องของแต่ละ ระดับชั้นการศึกษาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็สามารถดูในตารางนี้เทียบได้เลยนะครับ ว่าต้องการดูถ้าดูในกล่องดิจิตอลทีวีหรือจะเป็นทีวีดิจิตอลก็สามารถดูได้ตามช่องทางนี้นะครับ อย่างเช่นต้องการดูป.2 ก็ไปดูกล่องดิจิตอลทีวีหรือดิจิตอลทีวีที่ช่อง 41 ถ้าไปดูจาน KU band หรือจานทึบจานเล็กนะครับ ดูที่ช่อง 187 นะครับ แต่ถ้าเราจะดูในช่วงของเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายทอดสดแล้วก็ rerun นะครับ ย้อนหลังก็สามารถดูในช่องทางของดิจิตอลทีวีแล้วก็ทีวีดาวเทียม ตรงนี้ก็สามารถดูได้ไม่ว่าจะเป็นถ่ายทอดสดก็คือช่วงเวลานี้นะครับ ในเวลานี้นะครับ เป็นช่วงถ่ายทอดสด ถ้าเป็นช่วง rerun ก็จะเป็น ไปตามนี้นะครับ ก็สามารถดูได้ทั้ง2ช่องทางไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลทีวีแล้วก็ทีวีดาวเทียม แต่ที่เราน่าสนใจตรงนี้นะครับ ก็คือชมได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน DLTV เราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน DLTV ลงบนมือถือนะครับ สามารถดูได้ตลอดทุกที่ทุกเวลาที่มีอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อนะครับ ที่น่าสนใจอีกส่วนหนึ่งก็คือสามารถดูผ่านลิงก์ของเว็บไซต์ DLTV นะครับ www.dltv.ac.th นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของ DLTV นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น URL สำหรับลิงก์เข้าไป เรียนรู้ในช่อง DLTV 10 ก็ครับ ก็คือของชั้นอนุบาล 1 ที่น่าสนใจก็มีของลิงก์ของ YouTube Channel นะครับ สามารถ ดูได้ผ่าน Channel ของ YouTube ได้ตลอดเวลาได้เช่นกันนะครับ จะมีทุกช่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 ป.1 ถึงป.6 มัธยม 1 ถึง มัธยม 3 นะครับ ซึ่งม.4 ถึงม.6 นี้ยังไม่มีนะครับกศน.อาชีวะก็ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองยกตัวอย่างสักชั้นปีนะครับ เอาลองป.1 ก็ได้นะครับ ลองมาดูที่ลิงก์ของเว็บไซต์ของ DLTV นะครับ คลิกลงไปที่ URL นี้นะครับของป.1 ก็สักครู่ก็จะเปิดโปรแกรมเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะครับ สังเกต จะหมุนๆอยู่นะครับ ก็อยู่ในช่วงในการโหลดนะครับ จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเราเชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้ก็หน่วงเล็กน้อยนะครับก็ไม่สามารถเลื่อน scroll bar ได้นะครับ ก็รอสักนิดนึงนะครับ ก็ยัง โหลดช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า แอดมินก็ทำการ record หน้าจอด้วยนะครับ แล้วก็เปิดอินเทอร์เน็ตด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ คอมพิวเตอร์ก็ทำงานช้านะครับ เมื่อโหลดมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเรียนการสอนอย่างตัวอย่างก็จะเป็น DLTV 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ คุณครูก็กำลังทำการเรียนการสอนอยู่นะครับ เป็นการเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมของป.1 นะครับ
อันนี้คืออะไรเอ่ย อะไรคะ ดินสอใช่ไหมไหนใครไม่มีดินสอบ้าง
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะกดหยุดพอสนะครับ ก็คือหยุดคลิปได้นะครับเราสามารถทำการ นี่เป็นการไลฟ์สดนะครับ ถ่ายทอดสดนะครับ ก็คือช่องทางของ ดูผ่านลิงก์เว็บไซต์ URL ของ dltv.ac.th นะครับ ยกตัวอย่างต่อไปนะครับ เราจะดูผ่านช่องลิงก์ของ YouTube Channel นะครับของป.1 นะครับ ลองคลิกลงไป คลิกหนึ่งครั้งนะครับ โปรแกรมเบราว์เซอร์ของ Google Chrome ก็จะทำการเปิดแท็บขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น Channel ของ DLTV Channel 1 นะครับ ก็คือประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ ก็พบว่าหน้าแรกก็จะเป็นคลิปที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ณขณะนี้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เลื่อนลงมาก็จะเป็นลิงก์ที่อัปโหลด แต่ตอนนี้ก็คือจะแยกเป็นหมวดหมู่นะครับ เป็นภาษาไทยก็คือเป็นตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับ สามารถดูได้นะครับ หมวดหมู่ของวิชาคณิตศาสตร์นะครับ อัพไปแล้ว 3 คลิปนะครับ วิทยาศาสตร์ ภาษาต่างประเทศ สังคมศาสนาและวัฒนธรรม ศิลปะ สุขศึกษาและพละศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ ตรงนี้ก็หน้าแรกก็เขาก็แยกเป็นหมวดหมู่สำหรับให้ดูง่ายนะครับแล้วเราสามารถคลิกไปที่วิดีโอ วิดีโอก็จะมีคลิปต่างๆที่แอดมินผู้ดูแลช่องนะครับ เขาทำการอัปโหลดเข้าไปนะครับ ก็จะมีคลิปมากมาย แต่ เราอาจจะดูสับสนนะครับ ดูคลิปนี้แล้วไปดูคลิปอื่น อาจจะไม่ต่อเนื่องทำให้การเรียนรู้ไม่ต่อเนื่อง แอดมินขอแนะนำไปที่ playlist นะครับ playlist ก็คือ ช่องของ DLTV Channel 1 นี้เขาทำการแบ่งเป็นหมวดหมู่แล้ว อย่างเช่น ศิลปะ ก็เป็น playlist ของวิชาศิลปะ playlist ของวิชา ประวัติศาสตร์ playlist ของวิทยาศาสตร์ วิทยาการคำนวณ ก็แบ่งออกไปหมดแล้วนะครับ ก็สามารถดูได้เลยนะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับ จะขอดู วิชาคณิตศาสตร์นะครับ มี 31 คลิปนะครับ 31 คลิป ก็คลิกลงไป ก็จะเปิดคลิปขึ้นมา จะสังเกตนะครับ จะมีทั้งหมด 31 คลิป1/31 ก็คือคลิปที่ 1 ก็คือเรากำลังดูที่ EP 1 นะครับ เราสามารถดูไล่เรียงลงไปได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้เขาเป็นวิดีโอส่วนตัวอยู่ก็คือแสดงว่ายังไม่เปิดเผยแพร่นะครับ ยังให้ดูได้แค่ 3 คลิปนี้นะครับ สมาชิกก็สามารถดูได้ย้อนหลังได้ตลอดเวลาผ่านเว็บไซต์นะครับ หรือผ่านแอปพลิเคชัน หรือดูได้บน YouTube แอปพลิเคชันนะครับ ก็ดูเต็มจอก็คลิกที่ Full Screen นะครับ ก็จะเต็มจอ ก็สามารถต่อออกโปรเจคเตอร์จอใหญ่หรือต่อออกจอทีวีขนาดใหญ่ได้นะครับ ตอนนี้จะกด pause ก่อนนะครับ ลองไปดูที่แท็บแรกนะครับ ตรงนี้จะเป็นงานถ่ายทอดสดนะครับ ลองกด play ต่อนะครับ
ร้านค้าในท้องถิ่นเนี่ย
ถ้าเราดูต้องการเต็มจอคลิกตรงนี้นะครับ Full Screen
ซื้ออะไรนะคะ
ก็จะเป็นงานถ่ายทอดสดอยู่นะครับเป็นการฉะ
ซื้อข้าวใช่ไหมมีอะไรอีก
แสดงช่วงรีรันนะครับ
เป็นผลไม้ใช่ไหมอันนี้เนี่ยเราเรียกว่าสิ
ในช่วงตั้งแต่บ่าย 2:30 นะครับ ตอนนี้ผมจะกด pause นะครับ
นค้านั่นเองนะ
หยุด ตอนนี้เวลา 18:44 น.นะครับ ผมดูที่ช่อง 1 พบว่า ในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นการถ่ายทอดสดอยู่นะครับ ก็คือเป็นการรีรันนะครับ ถ้าดูในกล่องรับสัญญาณดาวเทียมหรือดิจิตอลทีวีนะครับ ก็จะเป็นของประถมก็จะเป็นในช่วงของบ่าย 2:30 นะครับ เป็นต้นไปก็จะเป็นการรีรันอยู่นะครับ ถ้าดูอีกช่วงหนึ่งก็จะดูช่วงบ่าย สองทุ่มครึ่งนะครับ แต่ถ้าเราดูผ่านเว็บไซต์ก็เมื่อกี้นี้นะครับ ก็อยู่ใน โปรแกรมของ Google Chrome นะครับ ก็จะดูผ่าน URL นะครับ แล้วก็ดูผ่านของลิงก์ YouTube ได้นะครับ แต่ตอนนี้เป็นผ่าน URL บนเว็บไซต์ของ dltv.ac.th นะครับ เป็นการถ่ายทอดสด ถ้าดูchannel ของ YouTube นะครับ ก็แนะนำให้ดูในส่วนของ playlist นะครับ ก็จะได้ แยกเป็นหมวดหมู่นะครับ ของแต่ละรายวิชา ตรงนี้ครับก็จะมีแยกไปเลยนะครับ เราสามารถดูย้อนหลังได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ก็สมาชิกถ้ามีลูกหลานนะครับ เรียนอยู่ชั้นปีไหนตั้งแต่อนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 ป.1 ถึงป.6 ม.1 จนถึงม.6 นะครับกศน.หรืออาชีวศึกษาสามารถดูได้นะครับ แต่ในส่วนของม.4 ถึงม.6 กศน.แล้วก็อาชีวศึกษาตัวนี้เขามีแต่ ดูสามารถดูในช่องทางของกล่องดิจิตอลทีวีนะครับส่วนทีวีดาวเทียม ที่เป็นจานทึบก็ยังดูได้ไม่ครบในส่วนของกศน.แล้วก็ อาชีวะนะครับ ในส่วนเว็บไซต์กับช่อง YouTube ตรงนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ก็สามารถรับชมได้นะครับ ผ่านช่องทางนี้ ถ้าสะดวกสุดก็ดูได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านแอปพลิเคชัน DLTV แล้วก็ลิงก์เว็บไซต์นะครับของ URL dltv.ac.th หรือ YouTube Channel ไม่ว่าจะเป็นแอปของ YouTube ก็ได้นะครับ เพื่อหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกได้ใช้การเรียนการสอนในช่วงไวรัส covid-19 นะครับ ตั้งแต่ 18 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายน 2563 เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับลูกๆหลานๆเรานะครับ เมื่อเปิดเทอมวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ก็จะสามารถเรียนรู้ได้นะครับ ในช่วงนี้พ่อแม่ผู้ปกครองก็ช่วยกันสอนลูกด้วยนะครับ เป็นการทบทวนนะครับ จะได้ใกล้ชิดกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ